สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาพ้อกับยายจิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มากินตำบักหุ่งนำกันค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากไปเดินออกกำลังกายมาเนาะค่ะเนาะ กินตำบักหุ่งแซ่บๆ กันจ้า กับหมูเด้อค่ะเด้อ กับหมูย่างหมูปิ้งเนี่ยนะ ที่ข่อยปิ้งไว้นั่นแหละค่ะเนาะ แล้วก็ผักพี่น้องค่ะ ผักของฝรั่งค่ะพี่น้องค่ะ คล้ายๆ ผักกาดหินเด้อค่ะเด้อ นี่อ่ะพี่น้องค่ะ หมูปิ้งเป็นท่อนจังซี่นะพี่น้องค่ะเนาะ เป็นแผ่นเนี่ยนะค่ะ กับขนมเส้นค่ะ กับขนมเส้นเด้อค่ะเด้อ กับไก่ค่ะ กับไก่ทอดค่ะ น่องไก่ทอดเนาะ โอ้ย น้ำลายไหล โอ้ น้ำลายไหลพี่น้องค่ะ เอามาลงมือกินกันเลยเด้อค่ะเด้อ กับขนมเส้นตามเคยเนาะ โอ้ย ขอซิมเด้อค่ะเด้อ ซิมก่อนค่ะพี่น้องค่ะ น้ำลายไหลค่ะพี่น้องค่ะ หิวแฮงเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ไปย่างออกกำลังกายมาค่ะ นี่ มาค่ะมา แซ่บมากค่ะพี่น้องค่ะ เยี่ยมเลยนะค่ะเด้อ แซ่บมากๆ ค่ะ กับผักกาดหิ่นฝรั่งค่ะพี่น้องค่ะ ผักที่เขาใส่พิซซ่านะค่ะเนาะ ผักที่ใส่พิซซ่าเนี่ยนะ กินกับขนม กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บค่ะ มาค่ะมา แซ่บแต่แซ่บมาเด้อค่ะเด้อ รสชาติแบบผักกาดหิ่นนั่นแหละค่ะ เขามาเฮ็ดใส่พิซซ่าน่ะนะค่ะ หมูปิ้งค่ะ กรอบนอก นุ่มในพี่น้องค่ะ นุ่มๆ เด้อค่ะเด้อ ตรงสันคอหมูนะพี่น้องค่ะ มาค่ะมา ตำอย่างแซ่บเด้อค่ะเด้อ ยามแลงแล้วค่ะ ผักกาดหิ่นฝรั่ง นุ่มๆ พี่น้องค่ะ สูตรหมักนี่หมักด้วยน้ำมะพร้าวนำเด้อค่ะเด้อ หมักด้วยสับปะรดก็ได้เนาะ สับปะรดก็ได้ หรือน้ำมะพร้าวก็ได้พี่น้องค่ะ เฮ็ดให้หมูนุ่มอะนะ เจ้าก็หมักใส่น้ำมะพร้าวค่ะ ข่อยค้านฝานสับปะรดค่ะ เฮ็ดให้หมูพลอยกับหมูนุ่มค่ะ น้ำสับปะรดและ หรือน้ำมะพร้าวค่ะพี่น้องค่ะ บ่แม่นและเนาะ หรือ แซ่บสุดยอดเลยค่ะ ไปย่างออกกำลังกายมาแล้วเด้อค่ะเด้อ ย่างหลายกิโลอยู่ค่ะมื้อนี้นี่นะ ไกลเติบแล้วค่ะพี่น้อง ย่างเอาเลยนะ ออกกำลังกาย แถวยุโรปเขาซัมเมอร์แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็สิย่างซุมื้อล่ะค่ะ บัดทีนี้ กินปกติแล้วค่ะเด้อ ข้อยกินปกติค่ะ ข้อยใส่อันออกกำลังกายเอานะ ย่างเอานะพี่น้อง นุ่มมาก แซ่บสุดยอดเลยค่ะ <coughs> หรือว่าย่างเมื่อยก็ได้ ก็บ่จักเนาะค่ะเนาะ นี่ย่างหลายกิโลเติบ ไกลเติบพุ้นละค่ะ มื้อนี้ย่างอะนะ โอ้ย เผ็ด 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 พี่น้อง เผ็ดแล้ว ไก่ทอดค่ะ ไก่ทอดก็แซ่บ ไก่ทอดฮอตวิง เผ็ด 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 แซ่บๆ พี่น้องค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บค่ะ ตำบักหุ่งเบิดแล้วพี่น้อง เออ เบิดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ก็จะได้อิ่มตัวเนาะบัดทีนี้ ตำบักหุ่งเบิดแล้ว ยังแต่ขนมเส้น ยังขนมเส้นกับผัก โอ้ เผ็ดเด้อค่ะเด้อ คำสุดท้ายค่ะ สันคอหมูพี่น้องค่ะ แซ่บๆ สุดยอด สำหรับคลิปนี้แค่นี้แล้วค่ะเด้อ เจอกันใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ